สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนั้นด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับมื้อนี้พี่น้องพามาเลี้ยงควายพี่น้อง ควายยามมื้อเช้า แดดอ่อนๆสองลาเวลา สองสามโมงแล้วพี่น้อง พายุเข้ามื้อนี้ ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ฝนแต่ว่าสวยๆมาจักหน่อยมันก็เซาตกพี่น้อง หญ้าแถวทางนี่หลายเลยพี่น้องเลยมาปล่อยเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยควายเลี้ยงพี่น้อง ปล่อยให้กินหญ้าทุกคนยามมื้อเช้าสวยๆมาจังก็เข้าเข้าห่มพี่น้อง ควายมันบ่มักแดดมันเออมันบ่มักแดดเด้อพี่น้องมันมักห่มเด้มักน้ำนอนน้ำเลี้ยงควายนี่ สำหรับคนมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากเลี้ยงควาย ต้องมีสาเด้มีสามีห้วยมีและมีแหล่งน้ำพี่น้อง เพราะว่าควายมันมักนอนน้ำ ถ้าเราจะมาเลี้ยงตากแดดคืองัวบ่ได้เด้ เลี้ยงต้องมีน้ำ เลี้ยงควายกับเลี้ยงงัวเวลามันผิดกันพี่น้อง ยามมันแดดครึ้มยามมันบ่แดดนี่ เอาเอาควายออกมาเลี้ยงพี่น้อง ถ้ามันแดดอะลงแช่น้ำฝนตกก็แฮ่งดีพี่น้องฝนตกรินนี่เลี้ยงควายนี่คัก แต่ว่าเลี้ยงงัวมันบ่มักนำเด้พี่น้องฝนตกริน มันเลี้ยงคนละแบบพี่น้องมันแตกต่างกันการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันสิต่างกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าควายเนี่ยมันกินบ่เลือกพี่น้อง มันกินหญ้าบ่เลือก แต่ว่างัวน่ะกินหญ้าเลือก เลี้ยงยากงัวนี่เลี้ยงยากกว่าควายอยู่ มันก็ยากคนละอย่าง แต่ว่าควายนี่กินง่าย เลี้ยงง่ายกินง่ายกินบ่เลือกแล้วก็บ่ค่อยย่างพร้อม ปล่อยไว้มันก็เล็มอยู่จั่งซั้นพี่น้องควายแต่ว่างัวบ่ได้ได้ย่างนำก้นนี่ห้วยมันขาลาพุ่นเดะ ย่างนำย่างนำควายแต่ละย่างนำงัวแต่ละมื้อ คันคือหญ้าจั่งซี้มันบ่กินควายอันงัวน่ะ มันกัดแต่ปลายปัดปัดปัดมันก็ย่างโลดแต่ว่าควายนั่นกินพี่น้อง กินดีเล็มดีบ่ค่อยย่าง ถ้าผู้ใด อยากเลี้ยงง่าย ในการเลี้ยงก็คือเลี้ยงควาย แต่ว่าเลี้ยงควายมันก็บ่ยากใน มันสู้แดดบ่ได้ ต้องใส่ใจ เวลาเราเอาไปล่ามไว้นี่อย่าเผลอเดะ ล่ามตากแดดไว้บ่พอชั่วโมงเดะลิ้นเดออกคาศอกนี่เดะ เซางาบๆแล้วต้องเอาแช่น้ำพี่น้องคันแดดแล้วเข้าห่มเฮ็ดห่มมันต้องระมัดระวังการเลี้ยงควายบ่คืองัว งัวนี่ล่ามตากแดดไว้โลดบ่เป็นหยัง ยามมื้อแลงยังเคี่ยนเที่ยเดียวก็ได้ แต่ว่าควายนี่บ่ได้พี่น้อง มันบ่มัก แดดมันมักน้ำ คันได้แช่น้ำมันเป็นชั่วโมงแฮ่งดีพี่น้อง ผิวมันสิดี บ่ต้องใช้ครีมกันแดดคือคนดอกงูควายนะ เอาลงนอนน้ำโลด ลงนอนน้ำเจียกตมเอาตมโพกไว้ แล้วก็ไปล่ามไว้บัดนี้ยามมื้อแลงมาเอาลง นอนน้ำล้างขี้ตมออก เนื้อหนังมันสิดีตัว มันสิบ่คือกันกับงัว แตกต่างกันจั่งซี้ล่ะ บางคนบ่ค่อยเข้าใจวิธีการเลี้ยงสำหรับคนมือใหม่ๆ บ่รู้จักว่าควายเลี้ยงแบบใดงัวเลี้ยงแบบใดนี่ก็ ยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เราต้องมาศึกษาวิธีการเลี้ยงวิธีการของควายก่อนว่ามันมักแบบใดควายนี่ งัวมันมักจั่งใดควายมักจั่งใด มาเรียนรู้พี่น้องมาเบิ่ง เขาเจ้าลงไว้ใน YouTube นี่มาลงมาศึกษาเบิ่งพี่น้องวิธีการเลี้ยงควาย เลี้ยงง่ายๆกินบ่เลือกพี่น้องควายนี่แต่ว่างัวนี่กินเลือกกัดแต่ ปลาย หญ้าก็ได้กัดแต่ปลายปัดปัดปัดย่างบาดนี่เมื่อย ย่างแต่ว่าควายนี่โอ้ยพี่น้องเลี้ยงง่าย ง่ายตอนเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าหันขาดน้ำบ่ได้แดดถึกนี่บ่ได้พี่น้องมันเหี่ยวลงคืออันเทียนนี่ตัว มันบ่มักแดด เลี้ยงควายก็หาซื้อเลี้ยงควายท้องอ่างๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเอาควายป่าสะแงงมาเลี้ยงเด้ ท้องอ่างๆ เตี้ยก็สร้างมันดอกขอให้มันยาวไว้ เตี้ยก็พอเลี้ยงมันอยู่ เฮาสิไปเอาตัวสูงตัวใหญ่คือเขาเจ้าสูงร้อยสี่สิบมันก็ราคาแพง สำหรับคนมือใหม่ก็ซื้อควายบ้านๆเฮานี่ล่ะ แต่ว่าให้มันท้องอ่างๆคือจั่งซี้พี่น้อง แม่นี่ก็เตี้ยอยู่พี่น้องแต่ว่าท้องมันอ่าง หนังมันก็หนาความสูงร้อยสามสิบสองแม่นี่ เป็นควายทรงลูกดีพี่น้องควายทรงลูกดี สมเก้าเจริญไว้พี่น้องเพิ่นออกลูกเถิก ลูกตัวก้อนเพิ่นเป็นลูกตัวผู้ เลี้ยงข้าวเดียวก็ใหญ่เด้ ลูกมันนี่ก็ สิพามาเบิ่งลูกมันพี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่น นี่ลูกชายมัน นี่พี่น้อง เลี้ยง นี่เป็นตัวผู้พี่น้องเห็นบ่ อ้วนดีมีแต่เนื้อ มันก็สมแม่มันนั่นแหละนี่ นี่เห็นบ่น่ะหนาตึนหนาลึนปึน แม่เตี้ยๆ ให้ลูกดีพี่น้อง แม่นี่ก็สูงความสูงก็มีอ่างอยู่ แต่ก็สูง สูงกว่าแม่นี่พี่น้องเพราะว่าแม่นี่มันสูงร้อยสามสิบแปด นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นใหญ่เด้อเด้ เป็นล้านบักปังพี่น้องล้านปังแปดริ้วเป็นตัวแม่ เป็นตัวแม่แต่ว่าขวัญเพิ่นดีดีพี่น้องนี่ขวัญตกสวงนี่นี่ขวัญเพิ่น ขวัญตะนี่ขวัญตะเข็บ ตะขาบมาตกสวงพอดีพี่น้อง ขวัญตกสวง บักเถิกนี่ก็ขวัญตกขวงคือกันพี่น้อง เพิ่นเอิ้นขวัญเหล้าแตกเหล้าเข้าแตกบ่เพิ่นเว้าไปดอก ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าพี่น้องเว้าไปตามตำราเพิ่นนั่นล่ะ เด้อ จักมันดีบ่ดีหม้องใดก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอกเพิ่นหั้นพาเว้า เยอะเยอะเยอะ นี่แหละพี่น้องสำคัญคืออันนี้ล่ะฟางนี่ กินฟางเด้พี่น้องนี่คันกินฟางเข้าไปแล้ว เป็นอันตรายต่อควาย ต่องัวพี่น้อง นี่ ให้ระมัดระวังเรื่องฟางเด้อพี่น้องเด้อฟางถุงพลาสติกมื้อนี่ล่ะมีแต่ถุงพลาสติกนี่มื้อนี่ขยะ คันกินเข้าไปก็ ไปอั้นอยู่สามสิบกีบแล้วก็ มีโอกาสตายได้พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง พอเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่ เลี้ยงควายเลี้ยงวัว วิธีเลือกซื้อควายพี่น้อง ซื้อหนังหนาๆ ท้องอ่างๆ เบิ่งน้ำนมมันพี่น้องเบิ่งอันเต้าน้ำนมมัน เป็นนมใหญ่ๆนี่พี่น้องแม่นี่นมใหญ่เด้ นี่พี่น้อง ผ่านเบิ่ง นมมันสิเป็นเต้าใหญ่ๆเป็นหัวใหญ่ๆยันๆสิล่ะพี่น้องนี่เลี้ยงลูกดีถ้านมแบบนี้ อันหัวน้อยๆตะเปาะอันนั้น บ่เป็นท่า แต่ว่าควายตัวนี้เป็นควายจิ้มหมอยพี่น้อง นี่หมอยเด้เห็นบ่ หมอยเข้าไปข้างในพุ่นเด้พี่น้องพี่เข้าไปมีแต่หมอยเด้ เขาว่าในตำราว่าให้ลูกงามให้ลูก ดีลูกใหญ่กว่าพ่อกว่าแม่ ตำราเพิ่นเว้าพี่น้องเด้อ ตำราเพิ่นเว้าไว้ แต่ว่าเราก็เบิ่งไปนี่แหละตามผมเลี้ยงมาก็คืออยู่เด้ล่ะพี่น้อง คือตำราเพิ่นเว้าอยู่เพราะว่าลูกมันออกมาเพิ่งได้ บ่กี่เดือนมันก็ใหญ่แหม ตัวอ้ายมันก็ขายไปสามหมื่นก็เลี้ยงแป๊บเดียว เพิ่นว่าตัวตัวแม่เพิ่นได้ตัวแม่ที่หนึ่งอยู่ควายแม่นี่โอ้ยแม่สูงบักใหญ่ สูงร้อยสี่สิบ พู้นเด้พี่น้อง ขนาดแม่มันสูงร้อยสามสิบสองลูกสูงร้อยสี่สิบ มันส่งลูกก็เลยไปซื้อมาไว้พี่น้อง ซื้อแพงอยู่ซื้อตามตำรา อยากได้ของเขาเจ้าก็เลยซื้อเอาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็สมเก่าเจริญไว้ผ่านไปแล้วล่ะ ก็มารอลุ้นเบิ่งปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ